คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สาม วันนะครับ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ห้า จะเดินทางมาถึงนะครับ สโมสรเมืองทองจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่ไฟแรงนะครับ นครปฐมยูไนเต็ดนะฮะ ทีมอันดับ หก ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะครับ ที่ลงสนามมา สี่ นัด ชนะ สอง เสมอ สอง โอ้โห ผลงานต้องบอกว่าดีมากๆเลยสำหรับทีมน้องใหม่อย่างนครปฐมนะครับ ตรงกันข้ามกับทีมสโมสรเมืองทองที่ลงสนามมา สี่ นัด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ครับ จำเป็นจะต้องกู้คะแนนแล้วก็กู้ศรัทธาความมั่นอกมั่นใจกลับมาให้ได้ในเกมวันเสาร์นี้นะครับ ทั้งคู่จะลงสนามที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะฮะ แฟนคลับสโมสรเมืองทองคนไหนที่ยังคงเชื่อมั่น และต้องการให้กำลังใจสตาฟโค้ชทีมงาน รวมไปถึงขุนพลกิเลนผยองนะครับ ก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะทางโซเชียลนะฮะ เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ หรือว่าถ้าเกิดใครเจอบูธไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อตั๋วเกมการแข่งขันคู่นี้ได้เลยนะครับ แต่แอดก็เชื่อว่าแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกทางช่องทางออนไลน์นะครับ วันเสาร์ก็สามารถที่จะมาจับจองตั๋วหน้าสนามได้นะครับ แอดเชื่อว่าไม่เต็มความจุสักเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากว่าผลงานของทีมเมืองทองช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครจะมาให้กำลังใจวันเสาร์นี้ ก็วางแผนการเดินทางแต่เนิ่นๆด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีงานคอนเสิร์ตที่ธันเดอร์โดมด้วยเช่นกันนะฮะ อาจจะลำบากในเรื่องของที่จอดรถนะครับแต่ก็อยากให้แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองมากๆเลยล่ะครับ ตอนนี้บรรยากาศในทีมทุกคนก็ มุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจจะเรียก สาม คะแนน ในเกมแรกให้ได้นะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายนที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากนะครับ แอดไปเห็นคอมเมนต์ของแฟนคลับหลายต่อหลายคนถามหาน้องกันธนวัฒน์นะฮะ ว่าน้องกันไปไหน น้องกันนะครับ แยกฝึกซ้อมต่างหากนะครับ เป็นการรีแฮบฟื้นฟูสภาพร่างกายกล้ามเนื้อต้นขาให้กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง หลังจากก่อนหน้านี้ในวีคที่ผ่านมาหรือ สอง วีคที่ผ่านมานะครับ น้องกันลงมาฝึกซ้อมแบบ full time นะฮะ และทางโค้ชพีเองก็มองว่าอาจจะเป็นการฝึกซ้อมที่หนักแล้วก็เร่งจนเกินไปนะครับ กลัวว่าจะมีอาการบาดเจ็บซ้ำขึ้นมา ก็เลยลดโปรแกรมการฝึกซ้อมที่หนักของน้องกันลงนะฮะ ใครที่เป็นลูกค้าของ Jet Fitness เนี่ยไปออกกำลังกายช่วงประมาณบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะเห็นน้องกันทุกๆวันอยู่แล้วละครับ น้องกันก็จะไปเติมในส่วนของกล้ามเนื้อต้นขาอยู่ที่ Jet Fitness นะฮะ ส่วนที่สนามมาวินสเตเดียมเนี่ยน้องกันก็จะให้ทีมแพทย์อย่างเช่นหมอวินนะครับ ดูแลในห้องหลังจากที่ไปฟิตเนสกลับมานะฮะ ซึ่งก็อย่างที่ทราบว่าตอนนี้มีเดียของสโมสรเมืองทองในเรื่องของ production เนี่ยเหลือแอดคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ทำทั้งวิดีโอเองนะครับ ถ่ายเองตัดเองรวมไปถึงถ่ายภาพนิ่งเองด้วยนะฮะ ไม่สามารถที่จะแยกร่างไปเก็บภาพน้องกันมาฝากแฟนคลับได้นะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าน้องกันไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะฮะ เพียงแต่ว่าโค้ชพีมองว่า การฝึกซ้อมที่ผ่านมาอาจจะหนักเกินไปสักนิดหนึ่งนั่นเองแหละครับ ก็พยายามที่จะดูแลประคบประหงมให้พร้อมจริงๆสำหรับการลงสนามที่กำลังจะเดินทางมาถึงสำหรับน้องกันธนวัฒน์นั่นเองแหละครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนนะครับ ก่อนที่อีก 3 วันเราจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของทีมนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ
ก็ไม่เป็นไรนี่เขาเลื่อนเขาก็เลื่อนดิไม่เกี่ยวเราไม่เราไม่ได้ติดอะไรนี่ ก็ จองเด็กจริงไม่ใช่เหรออ๋อเออว่าแป๊บนึงนะ สองสองเด้ง <laughs>
ไม่ยอมไม่ยอม